เอาละครับก็มากับ part 2อีกแล้วครับ ตอนนั้นเรามาถึงไฟตรงนี้ใช่ไหมโอเค เรากดฟังก์ชันเหมือนเดิม ฟังก์ชันอยู่ไหนวะ มองไม่เห็นมันมืด โอเค ปุ่มนี้นะครับ มากดตรงนี้ มันจะเกิดอย่างนี้ครับ โอ้โห โอเคโอ้มันมีอย่างนี้นี่เอง <coughs> ผมก็ลืมลงครับ <laughs> ตั้งแต่ part แรกกะว่าจะลงเร็วๆนะแต่ก็มันช้าไปแล้ว <laughs> แต่ก็เอามาย้อนหลังก็ยังดีอ่ะก็มาแล้วครับ กดอีกฟังก์ชันหนึ่งครับ อันนี้เกิดอะไรขึ้น อ๋อ กดนี้ครับ เนี่ยไฮไลท์ของตัวเขาเรียกอะไรนะDemon King Full Lighting ก็หาซื้อกันได้ที่ Advice นะครับ <coughs> สาขาทั่วไปเลยครับ หาร้าน Advice ครับ สวยครับ สวย ถามว่ามันชัดไหมก็ชัดครับ มีเพิ่มแสงลดแสงได้ครับ เดี๋ยวผมหาก่อน เสียงก็เพราะๆก็กดฟังก์ชันนี้ก่อนแป๊บหนึ่งถ้าจะลดก็ลดไฟตรงนี้ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวลดเพิ่มเสียงให้ เนี่ย ถ้าจะลดเนี่ย ปุ่มนี้ เนี่ย ปุ่มนี้ดูกดฟังก์ชัน แล้วก็ไฟมันก็จะลดลดลด มี 10 ระดับครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 อะไรก็ว่าไป เพิ่มความเร็วก็ปุ่มฟังก์ชันนี้ครับโอ้ผมไม่อยากกดเท่าไหร่ มันกะระยะไม่ได้อะอันนี้เดี๋ยวอันนี้ นี่ เออ ไหนจะกดให้ดูอ่ะ โอ้ย มือนะมือ เนี่ยมันจะเร็วขึ้นเร็วๆขึ้นเนี่ย มันจะเร็วขึ้นกว่าปกติ แต่ไม่เอาอ่ะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผมสำหรับ part 2นี้ก็มีลูกเล่นแค่นี้แหละครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ น่อสวยครับสวัสดีครับพบกับคลิปหน้าครับ